ครับ สวัสดีครับมื้อนี้มหาเฮงก็เดินทางลงมาติดตามอยู่หอประทับปู่ชีปะขาวครับ ก็มาว่าติดตามร่างทรงแม่หอมหวลเพิ่นสิมีงานมื้อใดเพิ่นสิจัดแท้บ่หอปู่เพิ่นจั่งใด หรือว่าปู่ชีปะขาวเพิ่นสิมีการจัดงานบ่นะครับเนาะ เพิ่นสิแห่มามื้อใด ก็มาติดตามข่าวให้ FC ผู้ที่ติดตามเพิ่นนะครับ ผู้ใดเชื่อมั่นศรัทธาเพิ่นอยู่ก็มารับชมรับฟังไปนำกันเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เป็นหอประทับปู่ชีปะขาวครับ บ้านเลขที่ 998 ครับ บ่แน่เด้ครับ บ่ทันได้ออกจักเทื่อครับ 998 ครับ ก็ไปรับชมรับฟังนำกันครับ เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นสิให้แนวทางอิหยังบ่ วันที่ 9 เพิ่นสิมีการแห่ปู่ชีปะขาว เพิ่นสิปล่อยโชคปล่อยลาภบ่ ก็ไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ คันชอบ คันมัก คันติดตามกันอยู่ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจนำกันนะครับเด้อ
เนาะ เดินทางมาที่หอประทับปู่ชีปะขาวค่ะ ร่างทรงแม่หอมหวลค่ะ แล้วก็มีผู้เพิ่นฝากแอดมินมาทำบุญกับคุณปู่ชีปะขาวเนาะค่ะเนาะ คุณเกวลิน มีวิธีค่ะ 200 บาท คุณทิติพร สวัสดี 200 บาท คุณพิมพิดา พิมโพ ร่วมสร้างรูปปั้นหุ่นปู่ชีปะขาวค่ะ อีก 300 บาทค่ะ แอดมินนำมาที่หอประทับแล้วค่ะมื้อนี้ กราบอนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แม่ร่างเพิ่นอยู่นี่ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ
สาธุเด้อ มีโชค มีโชคมีหมาน ที่ได้มาร่วมบุญนำเนาะค่ะ อันนี้ได้รับแล้วเด้อค่ะ ที่เพิ่นถวายมา กับของเจี๊ยบ 165 กับมหาเฮง
ค่ะ
ค่ะ ร่วมทำบุญนำ
ค่ะ ก็มาพูดคุยกับแม่ร่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสิมีข่าวสารอิหยังแจ้งบ่ค่ะ
ค่ะ คือวันที่ 9 นี่แหละค่ะ มื้อนี้วันที่เป็นวันที่ใดก็คือมื้อนี้วันที่ 7 เด้เนาะ
วันที่ 7 ค่ะ
7 ก็มื้อฮือนี่ล่ะค่ะ วันที่ 9 ก็สิได้แห่ปู่เข้าหอเข้าโฮงบาดนี้ ก็เพิ่นก็สิเอามาแต่โคราชพุ้นล่ะ ก็สิไปลัดอยู่สะพานบ้านหนองใส ก็สิแห่เข้ามา ห่างจากบ้านแม่ร่างนี่ประมาณได้ 3 กิโลเด้เนาะ มหาเฮงแม่นบ่
ครับ
3 กิโล
ประมาณ 3 กิโล แล้วก็เข้าปากทางนี่ก็สิมีนางรำกลองยาวแห่เข้ามา
โอ้ มีรำถวายพร้อมเนาะค่ะ
ค่ะ มีรำถวายกลองยาว แล้วก็ชุดของรำพญานาค มีเจ้าภาพเพิ่นมาถวายค่ะ
ค่ะ
ก็จะค่ะ มีผู้โชคนำแด่อยู่งวดนี้ก็ได้
โอ้
ก็เป็นความฝัน
เพิ่นฝันบ่ค่ะ
เป็นความฝันจ้ะเพิ่นมานี่ล่ะคนต่างจังหวัดคุณแม่สมพรนี่ล่ะ
ค่ะ
เลามาหาปู่ ปู่จำได้บ่ปู่เพิ่นเอาตู้เย็นมาถวายน่ะ
โอ้
ครับ
ผู้เพิ่นถวาย
จ้ะเพิ่นเอาตู้เย็นมาถวายนั่นล่ะผู้นั้น
ตู้เย็นนั่นอันคนเขาล้มมันติ ใหญ่คักหลายตู้เย็นก็ได้คนเข้าไปแช่แฮ่งได้
<laughs> คนไปแช่ก็ได้เด้
<laughs> เออ
โอ
ตู้ใหญ่หลายมัน 20.10
้
อืม
นี่ล่ะ
ค่ะ
20 คิวนี่ล่ะ
อืม
อืม
ชุดบักใหญ่ตู้ใหญ่ เลามาถวายปู่ว่าซั้นไว้ท่าแช่น้ำบักพร้าวกับแช่น้ำแดงผลไม้มาถวายปู่เลาว่า เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพใหญ่เนาะเพิ่นก็
ครับผม
มาร่วมถวายบัดนี้เพิ่นก็เลยมากราบปู่นี่ล่ะมากราบปู่เพิ่นก็เลยไปฝันว่าซั้น
เพิ่นฝัน
เลาว่าเลาฝัน
อืม
เลากลับไปแล้วเลาว่า เลาฝันว่าน้องแล่นเข้ามาหลานสาวแล่นเข้ามาว่าโอ๊ยถูกลอตเตอรี่คือถูกหลายโพดแล่นเข้ามาในบ้านเลานั่นแหม
อื ม
อืม
เนี่ยข้อยถูกหลายหลายซั้นลอตเตอรี่ว่าซั้นว่า
ค่ะ
บัดนี้เลาเลยตื่นขึ้นมาเลาว่าจักสิซื้อตัวใด บ้านเลขที่584
อื
584
จ้ะเลา
ม
ค่ะบ้านเลขที่
ได้ตัวนี้เลาได้หลายหลาย
โอ
อื้ม
แล้วก็มื้อวานเลาก็เลยโอนเงินมาร่วมทำบุญนำ80,000 บาท
โอ้
โอ
ค่ะ
สาธุค่ะ
้
แล้วก็ให้ผู้อารักขาปู่คนละ 5,000ก็มีพี่ชายใหญ่มีไอ้หงวนแล้วก็มีอั่นผู้ใดก็ชื่อจั่งใดก็เอ๋กับอั่นยายจัดดอกไม้
โอ้ อา โอ้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณแม่จัดดอกไม้
ก็
โอ้
เพิ่นเนาะ
ไอ้ขำก็ได้ไอ้ขำเพิ่นให้
ได้ทั่วถึงเลยตัวนี้ ได้ ทั่วทุกคนเลยตัวทั่วถึงตัวนี้
<laughs> ผู้นี้เพิ่นให้ล่วงหน้าอยู่เพิ่นก็มาช่วยอยู่ค่ะเพิ่นช่วยทำบุญนำล่ะ
อ
ค่ะ
ก็จั่งว่าเป็นบุญใหญ่เนาะเพิ่น
ืม เนาะบุญของเพิ่น
แม่นค่ะ
ร่วมเพิ่นว่าเพิ่นศรัทธาด้วยใจนะแม่นว่าปู่บอกตัวนี้บ่ถูกดอกแต่ว่าเลาไปฝันได้แหม
เนาะโชคของเพิ่น ครับผม
อืมเพิ่นมาอยู่ค่ะวันที่เก้า
เลาไปฝัน วันที่9 สิมาค่ะ
แม่นแม่นแม่นคนนั้นบ่ค่ะ
จ้าๆมื้อวันที่
โอ
อืม
9 เลาโทรมาบอกแล้วเลาว่าสิเฮ็ดต้นเงินมาถวายอีกแต่ว่าเงิน80,000เลาโอนมาก่อน
้
เพิ่นโอนมาเรียบร้อยให้ว่ามาช่วยงานปู่ช่วยหุ่นปู่ว่าซั้นเลาว่าช่วยอันใดขาดเขินจัดการโลดเป็นหมอร้องหมอลำรึอิหยังงานปู่นี่ล่ะเลาว่า
อืม อื ม
อยากช่วยแหน่อันว่าร่างปู่เลาก็สิแม่นอั่นมาบาบนนำปู่นั่นล่ะ
ครับผม
มื้อเลามาเลาเอาอั่นตู้เย็นใหญ่มาถวายแล้วก็ว่ามากราบมาไหว้ว่าอยากช่วยหุ่นปู่หั้นนะ
อืม อืม ครับ
เพิ่นก็เลยมีโชคใหญ่ เลขปู่เลาก็ ให้45เนาะ
ครับ
กับ150แต่ว่าเพิ่นไปฝันได้นะ
เพิ่นฝันของเพิ่นเนาะค่ะนี่
อา
ค่ะเพิ่นไปฝันเอา
โอ
ไป้ฝันว่าหลานแล่นเข้ามาโอ้เพียข้อยถูกลอตเตอรี่หลายหลายว่าซั้นแต่ว่าบ่รู้ว่าตัวใดลอตเตอรี่
เออ
อืม
ค่ะ
เลาว่าสิซื้อตัวใดก็มีแต่บ้านเลขที่เท่านั้นแหล้วเลาว่าลองเอาก่อนนะซั้นเลาเอา
อืม อืมโอ้ยก็ตัวเดียวกันซ้ำเนาะ
584กับ 8448นี่ล่ะ แต่ว่าเลาเล่นหลายเลาเล่นใจใหญ่
ครับผม
คือจั่งอ้ายจวนล่ะเล่น
อืม
อืม
ให้ว่าเพิ่นซื้อเพิ่นก็ซื้อหลายเนาะ เพิ่นก็เลยได้หลายก็เลยได้มาร่วมทำบุญก็สิได้หลายแสนอยู่ตั่ว
ครับผม
<laughs> แต่เพิ่นโอนมาก็มาให้แม่ร่างทรง80,000แล้วก็ให้ผู้ อารักขานำผู้ละ5,000 สี่คนก็
อืม
20,000จั่ง
โอ้เป็น
ค่ะ
ซี้ค่ะ
แสนพอดี
จ้ะเป็นแสนค่ะ
อืมเพิ่นศรัทธาเนาะค่ะ
อืม
จ้ะ
แม่ล่ะ
อืม
แล้วเลาสิเฮ็ดต้นเงินมาอีก
อืม
อ่า
ว่าสิเฮ็ดอั่นต้นเงินผ้าป่าต้นน้อยน้อยมาถวายปู่จักสิน้อยบ่ใหญ่ก็บ่รู้จัก
<laughs>
<laughs> คือเพิ่นอำไว้ก็บ่จัก
เออเออ
คือวันที่เก้านี่บ่ค่ะ
ค่ะวันที่9 ค่ะ
วันที่เก้าว่าจะมาเป็น
ช่วงเช้าก็สิถวายภัตตาหาร
ค่ะ
อั่นแต่ว่างวดนี้อั่นพระครูเพิ่นฝันดีอยู่เดะปู่
ว้าย มันฝันดีเจ้
ให้ว่าไปนิมนต์ปู่นั่นล่ะปู่เลาก็เลยเว้าว่า อั่นฮ้วยงวดนี้สิบ่ไคอยู่บ่ว่าซั้นเลาว่าฝันว่าปู่เลาฝันดีฝันเมื่อคืนนี้เลาว่า
อืม
ฝันว่ามีรถ ขนทองเข้ามาซั้นมาเทไว้หน้าบ้านว่าซั้น
อืม
อืม
ก็เลยเอาหน้าบ้านไผปู่ก็หน้าบ้านหอมหวลนั่นแหล้ว <laughs> มันคือว่าจั่งซั้นสิบ่ดี
<laughs>
โอ้
ปานหยังติน่ะ
เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่บ่ค่ะ
ฝันเมื่อคืน
โอ้นิมิต
เออ
นี้
เมื่อคืนนี้ค่ะท่านผู้ชม
จ้ะนิมิตฝัน
โอ้
โอ้ย
ปู่ทำพะเนียงปู่ทำพะเนียงผู้ฝันเดะนี่
FC หูจักแล้วเด้อหน้าบ้านลงหลายเที่ยเด้อเด้อ
จ้าแต่ว่าเพิ่นว่ายังมีเลขสามตัวอีกแต่ว่าบ่ทันบอก <laughs>
อืม <laughs> เออ
ปู่ว่าบ่ทันบอกเดี๋ยวเลามาสิถามอยู่ว่าเลข
เออ
เออ
ท้ายรถแหมเลาว่าเห็นฮอดเลขท้ายรถแต่ว่าบ่มี
เออ
อืม
ตัวหนังสือบ่มีหยังเป็นเลข ไทยเลาว่าเป็นเลขไทยสามตัวเลย
อืม อืม
แต่ว่าเอามาเทไว้นี่เนาะท่อง
แต่ว่าเทไว้หน้าบ้านเลยว่าซั้น
ฟังดีๆค่ะท่านผู้ชม
เออ
แต่ว่ามื้อนั้นล่ะวันที่9สิถามปู่เบิ่งอยู่ว่าตัวใด
เที่ยว อ่า
ค่ะ
ปู่เพิ่นสิให้ตัวใดเพิ่นเห็นตัวใดตีรถเตี้ย
เออ จ้ะเพิ่นเห็นตัวใดแต่ว่าปู่เห็นสามตัวนั่นล่ะเดี๋ยววันที่9พู้นล่ะว่าซั้นปู่ว่าไปเพราะปู่สิบอกดอกว่าซั้นเลาว่า
อ่า ครับผม
ฝันดีอยู่เลาว่างวดนี้ฝันดีอยู่
อืม
อืม
ฝันว่าเขาเอารถมาเททองเขายกเทเลยเลาว่า
อื มมากวางไว้หน้าบ้านเลย
อืม
มากองไว้หน้าบ้านว่าซั้นว่า
เตี้ย
หน้าบ้านไผล่ะปู่เต้
เออก็หน้าบ้านไผปู่ก็เลยว่าจั่งซี้แหล้ว
เออ
ก็หน้าบ้านหอมหวลแหล้วปู่ฝันเมื่อคืนนี้เดะซั้นก็พอดีพวกนี้ไปนิมนต์น่ะนะไปนิมนต์ว่าวันที่
เออ อืม
ค่ะ
9เด้อปู่
ค่ะ
อั่นไปเชิญปู่ขึ้นหอขึ้นโรงให้แหน่งวดก่อนเพิ่นก็มาล่ะเพิ่นก็อัญเชิญให้อยู่
เออครับผม
อืม
บัดนี้ร่างปู่มาก็สิได้ไปแห่นั่นดอก
เออ
ปู่ก็ฉันข้าวฉันน้ำแล้วก็สิเชิญปู่หั้นล่ะขึ้นหอขึ้นโรงทำพิธี
เนี่ยทำพิธีเนาะ
ก็สิเริ่มประมาณก็สิเริ่มแต่เช้าอยู่ดอกประมาณ6 โมงเช้านี่ล่ะก็สิยากหมดมื้อค่ะ
ค่ะ ไผสิมาเนาะ ไผสิมาก็ได้เนาะ
จ้าผู้ใดสิมาร่วม นำก็มามาแห่ปู่
อืม
ค่ะ
ขึ้นหอขึ้นโรงนำกันมาร่วมทำบุญนำกันก็มาค่ะ เพื่อสิได้หาได้โชคได้ลาภเนาะ
ครับผม
อั่น นี่ห่าลางเที่ยก็บ่ทันถึงเวลาเราก็บ่ได้เดะ
ครับผมแมนแมน
<laughs> แต่ผู้นั่งเฝ้าปู่อยู่นี่ก็ยังบ่ได้เนาะ
อ๋อผู้นั้นเพิ่นก็ปู่ไป
ปู่
อืม
บอกเนาะอู้
เออแต่ว่าแต่พากันซื้อ48ยังบ่ถูกบ่กลับ
ค่ะแม่นแม่นแม่น
อืม
บ่กลับจ้ะ
หอมซื้ออีหลีลอตเตอรี่ก็เห็น
ได้ซื้ออีหลีแม่นบ่
ค่ะ
เออ
ไป
เห็นค่ะ
ลอตเตอรี่
นครพนมจักคือ
แม่น
อืม
จั่งใด
แม่น
ไปก็เลยไปซื้อได้448นั่นล่ะว่าลอตเตอรี่หายหั้นนะ
448 เออ
เออ
30 ล้านหายแล้วเจ้
ค่ะโอ๊ยตายแล้วดอกหายแม่นตัวใดน้อจะไปค้นมาเลยพ้อนะ
<laughs>
อืม
อืม
48พอดีมื้อนั้นนั่งทรงอยู่แม่นบ่ขำได้ยินอยู่แม่นบ่ขำได้ยินนำกันอยู่อั่นนั่งทรงอยู่ลอตเตอรี่เพิ่นเข้ามา
ค่ะ
คนขี่รถเข้ามาปู่บ่มีโตซื้อสิซื้อตัวใดห้วยสิยากหยังก็ซื้อเถอะแหม48ซั่นปู่ว่าแต่ว่าเลาบอกก่อนเพิ่นสิปล่อยเลขดอก
ค่ะ
เลาก็เว้าของเลาไปจั่งซั้นล่ะ
อืม
อืม
แต่ว่ามันผัดไปตรงแต่ว่ามันออกตัวกลับจั่งซี้นะ
ค่ะ
อืม
พากันซื้อหมดซุมนั่งอยู่นี่ห้าหกคนได้ลอตเตอรี่มีแต่ 48หมด
อืม โอ
บ่มี
อืม
้
ไผได้84บ่มีไผกลับเดะ
โอ
แต่แม่ร่างก็ซื้อ48คือกัน
้ ค่ะแม่นแม่ล่างน่ะซื้อลอตเตอรี่มาแต่ก่อน
ครับผม
ก็ซื้อแต่ก่อน
แต่ไป
อืม
พู้นล่ะ
นครพนมพุ่นค่ะเห็นอยู่ค่ะแอดมินก็เห็น
เออ
อืม
นั่นล่ะก็เลยบ่ได้แต่ว่าก็ผู้โชคดีก็คุณแม่สมพรผู้
ก็จะ
อืม
อยู่ต่างจังหวัดนั่นล่ะผู้เพิ่นเอาตู้
ค่ะโอ
เย็นให้ญ่มาถวายปู่
ดวงเพิ่นเนาะดวงเพิ่นเนาะครับเนาะ
งึดอยู่เดะ เออเลาดวงกับเลาขึ้นมา
บ้านเลขที่เรา 584บัดนี้แม่น
584 584เลาได้ตัว
โอ้ย
เลาซื้อบ่กลับอีกต่างหาก84นั่นแหม
แม่น
อืม
แปลกอยู่เดะเลาว่าเอาเน้นๆแหมหั้นได้ก็ได้ลูกบ่ได้ก็
อืม
เสียก็ตามมันเลาว่าเลาเป็นคนใจ
อืม
อืม
ใหญ่อะนะเลา
เสี่ยงโชคโลดติ
เสี่ยงโชคไปเลยเลาว่าได้ก็คือได้เต็มเต็ม584เลาว่าซื้ออยู่เลขสามตัวแล้วก็84เลาเอาหลายล่ะเลาสิได้หลายตั่วเลาจั่งถวายปานนั้นเนาะ
อื ม อืม เนาะ
เพิ่นสิเฮ็ดต้นเงินมาอีกอยู่นี่วันที่เก้านี่
เลาก็ว่าได้ญ้อนปู่หั้นล่ะเลาก็สิมีคำอธิษฐานของเลาหั้นล่ะ
อืม
แม่นโอ
ครับผม
้
เลาก็มาถวายเลาก็เห็นอยู่เดะเนาะมื้อนั้นมาลงอยู่
อืมเห็นครับเห็นอยู่
ตู้เย็นน่ะ
มื้อนั้นวันที่เท่าใดก็คือมื้องานบางเมื่อกี้นี่
มื้องานหว่างนั้นมันวันที่เท่าใดเนาะ
ที่ 25บ่
วันที่เท่าใดขำวันที่25เดะเนาะ
25
แม่นแม่นแอดมินเว้าผิดวันที่เก้าวันที่เก้าสิเป็นข
25
เออ
องอันแห่หุ่นปู่
แฮบแฮบปู
แม่นแห่
งานที่เพิ่นมาคือวันที่25เพิ่นก็มาร่วมงานอยู่
จ้ะจ้าจ้า
เออว่างหัน
เพิ่นเลยกลับจากงานนี่บ่เพิ่นไปฝันโอ้
จ้าจ้าจ้า
อืม
ค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นกลับจากงานนี่เดะเพิ่นเอามาถวายปู่
เข้าใจแล้ว ค่ะค่ะ
อืม
ซะก่อนมาถวายแล้วเลาไปฝันแหมเลาฝันว่า
อืม
อืม
หลานหอบลอตเตอรี่มาข้อยถูกเลขถูกลอตเตอรี่ข้อยถูกลอตเตอรี่จั่งซี้นะเพิ่นแล่นไป
แล่นเข้าในบ้านเพิ่นนั่นติ
แล่นเข้าในบ้านเลาเลย
อืม
แล่นเข้าในบ้านเลาว่าก็บ่มีโตซื้อแหล้วก็เลย
อืม
บ่แม่นเลขตัวนี้บ่ปู่คันแม่นลูกหลานสิได้ไปช่วยอีหลีก็ให้มันออกเลาก็เลยว่าจั่งซี้เลขปู่เลาก็ซื้ออยู่
อืม
ค่ะ
เลาก็ซื้อ584เลาว่าซื้อ584 แล้วก็ซื้อ84เน้นเน้น
อืม อืม
อืม
ก็สิได้ท้ายนำเดะเนาะ
ได้ครับ
พู้นแล้ว
เพิ่นก็สิว่าได้หลายเติบอยู่เพิ่นก็เลยว่าโอนเงินมาช่วยปู่เด้ออันใดขาดเขินอันใด ก็ซื้อโลดแต่งเตรียมโลดว่าซั้นว่า
อืม
เป็นเจ้าภาพช่วยแล้วก็
โอ้
วันที่9เลาก็สิมา
ครับ
พร้อมครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะ
เพิ่นสิบ่ฝันดีอีก
เออ
จ้ะ
บ่เนี่ย
เลาว่าคันไปหาปู่ยามใดโชคยามนั้นเดะเลาว่าเลามาขอเนาะ
เอา เออ
เลามาขอคือคุณแม่เชียงเงินล่ะเลาก็ขอ
อืม อืม
เลาบ่มักเลาว่า
อืม
84คือกัน
อ่าแม่น
เลาก็คิ้วเดะเนาะ
ครับผม
ยายก็ได้คิ้วอยู่
มันก็บ่มักคือกัน
เออเลาบ่มักเลาว่าก็ซื้อเลขปู่หั้นล่ะ4554เลาว่ามักตัวนี้
อืม
ฝันได้ก็บ่เอาเลาว่า
อืม
บ่ทันมีโชคติอาจสิแม่นโชคงวดสิมานี่ล่ะ
ครับผม
ก็ฟังเบิ่งวันที่9จักปู่สิปล่อยบ่ปล่อยก็บ่ทันรู้คือกัน
โอ้
คือปู่เลาสิไปเข้าฝันก็บ่จักเลาเข้าฝันคิ้วเดะปู่
ที่แน่ๆ ปู่เพิ่นก็บอกว่า มาเททองลงนี่ติ
เออ แม่น ปู่เพิ่นสิมาสวดนี่ล่ะ
ปู่เพิ่นสิมาทำพิธีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นฝันเกี่ยว
เพิ่นฝันเกี่ยวแล้ว
โอ้
ตอนเลขปู่ชีปะขาวเฮาจักเพิ่นสิปล่อยบ่ปล่อย
จ้า โอ้ จักเพิ่นสิปล่อยบ่ปล่อยนี่บ่ทันให้คำตอบ เพราะว่าปู่ก็บ่ทันให้คำตอบคือกัน
โอ้ ครับ
ก็เบิ่งก่อน
ค่ะ
โอ้ย
แล้วว่าเดี๋ยวพ่อเบิ่งก่อน แล้วก็ว่าเยอะ เพิ่นสิเอาหุ่นเอาหยังขึ้นหอขึ้นโฮงก็สิมีรำถวาย
ครับ
สองชุดนี่ล่ะ
ปู่มักก็สิบ่ปล่อย
เพิ่นถืกใจจังได๋ บ่แน่ล่ะ
เพิ่นสิจักขาติ
บ่แน่แล้วเนาะ
หุ่นเพิ่นมาเพิ่นก็สิบ่ให้โชคให้
แต่ว่าอันที่แน่ๆ สิถามปู่เลขท้ายรถตัวใด
เลขที่ขนทองมาติ
เออ พระครูอุดม
ครับ ก็ไปรอลุ้น
ฝัน มื้อ ลาวว่า ลาวเอาฝันว่าเขามาเททองว่าซั่นเต็มหน้าบ้าน ก็เลยเอาหน้าบ้านไผล่ะ ผู้หน้าบ้านหอมหวนนั่นแหล้ว ซั่นปู่ว่า
ครับ
ปู่เห็นฮอดเลขสามตัวลาวว่า แต่ว่าเขาบ่เขียนหยังไว้ลาวว่า เขียนเป็นเลขไทย
อ๋อ
อันตัวหน้าก็บ่เขียนว่า
เออ
ผอผึ้ง จอจานนี่หยังเขาก็บ่เขียนจังซี่นะ อุดรขอนแก่นเขาก็บ่เขียน ให้ว่าเป็นสามตัวไปเลย
สามตัวมันเกิ่งได้
โอ้
ก็เลยว่า เออ คันจังซั่นปู่โผดภายลูกหลานหามันแม่นเด้อ วันที่ 9 ก็เลยว่า
เออ เอา
สิถามปู่
เออ จังว่าถามปู่เพิ่นเนาะ
อ่ะ ก็เป็นนิมิตฝันที่ดีเด้เนาะ
ครับผม โอ้ เห็นเงินเห็นทองก็ดีแล้วเนาะ เป็นกองเลยเนาะ
เป็นกองเลย
เทลงหน้าบ้านนี่ก็สิ
เทลงหน้า
คักอยู่บ่
จังสิเป็น
หน้าหอปู่นี่บ่
<laughs>
แอดมินสิไปซ่องๆ มื้อให้ดอกแถวๆ หน้าบ้านมีหยัง
หอปู่
เออ มันมีหลายอย่างนี่หน้าบ้าน
แต่ว่า แม่ มีอันหนึ่งพิเศษอยู่ อันไทยขอนแก่น เพิ่นมามื้อนั้นล่ะ เพิ่นแวะมากราบปู่ เพิ่นว่าเพิ่นถืกรางวัลที่ 3
โอ้
เพิ่นถืกมา บัดนี้เพิ่นก็เลยมาคารวะปู่ มาหาปู่นี่ล่ะ ก็เลยนั่งคุยกัน ก็เลยไปนั่งอยู่เตียงข้างนอก
ค่ะ
อวยหน้ามาทางหอปู่พี้ล่ะ จั่งได้ลมมาแฮงๆ แต่ว่าปกติลมแฮงก็แก่กันก็บ่ตกหั้นนะ มื้อนั้นลมฟาดแก่กันดังแป๊งๆ ว่าซั่น เหลียวมาเห็นแต่ป้ายปู่แล้ว พากันเล็งใส่อันนี้แล้ว
งวก
เป็นป้าย
งวกเลยเจีย
เออ เลขที่ปู่ก็บ่จักละ เพราะมันตก เอ้า บ่แม่นตัวนี้ติว่าซั่น เลขรถเพิ่นขี่มากะ อิหยังก็ 2 หยังก็ 298 ของปู่ก็ 998
โอ้
มันตรงกันแท้
มันก็ซ้ำตัวเดียวกันนี่เนาะ 298 998
ว่าสิให้โชคผู้นี้บ่ เพิ่นเคยได้เนาะ เราได้รางวัลที่ 3
ที่ 3 บ่คะ
จ้ะ รางวัลที่ 3 เราเว้า
มาแต่ขอนแก่นเลยติ
จ้ะ มาแต่ขอนแก่น มาผัวกับเมีย เพิ่นก็มากราบปู่ ก็เลยนั่งคุยกัน คุยไปคุยมาจั่งใด เสียงแป้งแรง มันแม่นหยังเนาะบัดนี้ งวกมาก็เห็นแต่เลขที่ปู่เท่านั้นแหล้ว แล้วมันตกจากนั่นล่ะ แก่กัน
โอ้
พากันว่า โอ้ย ตั้งลมก็พากันตีใส่แต่เลขเนาะ
โชคบ่
มันก็บังเอิญเนาะมันบังเอิญที่นั่งคุยกันน่ะนะ
เออ เลขรถกับตัวเดียวกันเจ้
แต่ปกติมันก็ล่มอยู่แต่มันก็บ่แตกบ่ตกจักเทื่อนะ
เลข
อืม
มีมื้อนั้นก็คือบังเอิญโพดนะอันนี้เว้าเรื่องความบังเอิญ
พิจารณามึงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออเว้าเรื่องความบังเอิญได้เนี่ยก็ได้
ที่แน่ๆวันที่9ผู้เอกมาร่วมงานก็เชิญมาได้ครับ
จ้ามา ค่ะที่บ้านดอนภูค่ะ
อยู่ เออ
บ้านดอนภูหมู่ที่10ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีจ้ะบ้านเลขที่ 570ค่ะ
น่า ครับผม อ่า
มาง่ายๆดอกป้ายก็เห็น
ไปบ่
เข้าบ้านดอนภูหนองใสเข้าหนองใสก่อนเข้าหนองใสแล้วก็สิมีป้ายวัดป่าดอนภูข้ามสะพานมาแล้วก็
ครับผม อืม
สิมีป้ายอยู่ข้างทางหอปู่ชีปะขาว
อืม
บ้านแม่หอมหวนเท่านี้ล่ะค่ะ
หาบ่ยากหรอกค่ะบ้านหูจักเบิดค่ะตั้งแต่แยก
ค่ะ หาง่ายๆ
อืม
ว่าแต่เขาถึงบ้านแม่นบ่เข้า
แม่ว่า
อ่า
บ้านหนองใส
แต่จะไปอิหยังก่อนทางคุณ
อืม
เข้าบ้านหนองใสออกมาบ้านดอนภูก็แม่นล่ะ
มาโลดเด้ ค่ะ
สุดๆบ้านพี่ล่ะ
มา มาบุญน้ำกันเนาะ
มาเอาบุญนำกัน
อืม ไปมาแห่ปูชีพขาวนำกันก็มาได้ครับเนาะ
ใครอยากมาก็มา เช้าเลยเนาะแม่หอมเนาะ
แต่เช้าเลยค่ะเริ่มแต่
อืม
เช้าเลยค่ะท่านผู้ชม
เช้าเลยจักสิ
ถึงเวลาใดแอดมินบ่รู้แม่
ฮอดเวลาใดก็บ่รู้คือกันล่ะ
อืม
แล้วแต่ปู่สิม่วนฮอดไสล่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
ก็คือเฮ็ดตัวให้มันว่างจักหน่อยมื้อนั้นเนาะ
เออ เออ
ใครอยากมา
มาเอาบุญนำกันมาเอาโชคเอาลาภนำกัน อ่า
บุญหลายสายยาวเราก็จั่งได้มาแห่มาเห็นเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ปกติมันก็สั่วสิมี
อืม
เที่ยหนึ่งก็โอ้สั่วสิมีวาสนาพู้นล่ะ
อืม
บัดนี้เฮ็ดหุ่นปู่ก็ บ่ได้เฮ็ดง่ายดอกบาดนี้เพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นทองเหลืองอย่างดีอยู่
โอ้ย
มันบ่ได้ละลายเราบ่ได้เติมแต่งหลายอะนะ
อืม ครับผม
เพิ่นว่าคันเป็นหุ่นขี้ผึ้งก็บึดหนึ่งมันจืดมันจางแม่นบ่ล่ะ
บ่สีจืดเนาะ
เออได้2-3 ปีก็ได้เฮ็ดใหม่อันนี้เพิ่นโอ้โดน
ค่ะ
อืม
สั่วลูกสั่วหลานอยู่ดอกแบบนั้นน่ะ
โอ้สาธุนำเนาะค่ะเนาะ
บุญหลายสายยาวได้มาร่วมสร้างนำกันเนาะ
ค่ะ
ได้ร่วมบุญนำกัน
ครับผม
เออผู้อยู่สวีเดนเพิ่นก็ว่าอยู่หนูก็สิโอนเงินไปช่วยอยู่ดอก3,000ว่าซั้นมาช่วย
อืม
งานปู่นี่ล่ะ เพิ่นโทรมา เพิ่นก็คือมาบามาบนเรื่องขายที่ขายทางนี่ล่ะ
ครับ
อืมค่ะ
จ้าเพิ่นก็โทรมามื้อวานนี่สิมาหนูบ่ได้ไปด้วยตัวเองเด้อแม่เด้ออนุโมทนาสาธุนำว่าซั้นอยากมาร่วมสร้างนำปู่ว่าซั้นก็เลยว่าโอนเดี๋ยวหนูโอนเงินไป3,000แล้วว่า
สาธุนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะบุญนำกัน
อ่า
ผู้ใดมีจิตศรัทธาก็นั่นล่ะครับ
อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นล่ะเนาะ
ค่ะ
เอา สุดท้ายนี่ก็ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับแนวทางเนาะ แอดมินได้เดินทางมาแม่หอมหวน ที่ว่าสิบ่มานำแหน่เพราะว่าก็เลยมานำถามข่าวฮอดมื้องานเพิ่นล่ะครับ
บอกข่าวให้ FC ทุกคนรู้เนาะผู้ลางคนบ่ได้มาด้วยตัวเองก็เบิ่งในคลิปในหยังได้
ผู้ ผู้ใดอยาก อืม อืม
ค่ะ
ดอกค่ะของ
ครับผม
เจี๊ยบ165 Channel กับมหาเฮงพาม่วนมหาเฮงม่วนซื่น
อืม ครับผม
ค่ะติดตามได้ค่ะวันที่
ครับ
9ค่ะ
ที่เก้าครับ
ไปสะดวกกลับมาเพิ่นว่าบ่เป็นหยังเรียนเชิญ
อ่า
มาโรงทานก็มีคือเก่า
เออ อืม
โรงทานก็มีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะโรงทานก็มีคือเก่า
อื ม ไปมาบ่ฮอดก็เบิ่งกันนี่ละผ่านหน้าจอแอดมินนะครับเอา
พุ่นล่ะไปหาถ่ายเบิ่งป้ายให้เพิ่นเบิ่งดู
อืม อื ครับผม
ถ้ามีโชคมีลาภผู้ลางคนก็ได้ไปฝันเอานิมิตฝันเอาก็คิ้วผู้ลางคนว่าโอ้ยคิ้วก็ปู่บอกคนตัวนี้ค่ะ
อืม
ว่ามันจังสิหมานปานนั้นเนาะ
เออเนาะ
เออมันเอามันโศกบ่พร้อมกันคือปู่ว่าล่ะคนเฮาสิบุญศีลทานมาบ่คือกันเนาะบ่ทันถึงวางถึงคราวเราก็บ่ได้เดะ
แม่นค่ะ ค่ะ
หาที่เรา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินด้วยครับเด้อสวัสดีครับ ขอบคุณครับ